ไปรับหมาเย่
ป๊าป๊าจะไปรับไม่ไหวแล้ว
เย้เดี๋ยวถ้านานะกับกูมานะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปรับหมาเย่
เอาไปรับหมาที่ไหน
เราไปรับหมาที่ชลบุรีเลย
ชลบุรีเลย
ที่ฟาร์ม
ชลบุรีพนัสนิคมใช่ไหม
แล้ว
ครับ
เราต้องเรือทางไกลมาก
สิ่งนี้คืออะไรครับ
นี่นี่คือคัสซี่หมาครับผม
คาซีทหมา
ตัวเต๋ไหมมาไหมลูก
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอหมากัน
ตอนนี้เรากำลังจะถึงแล้วนะครับในสามมินิ
เรามาถึงฟาร์มแล้วแต่ว่าเราจะไม่ลงนะ เราจะอยู่บนรถ เพราะว่า
เราจะให้ป๊าป๋าลง
เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปรับไม่ไหวแล้ว
เย้เราจะมี
ฟาร์มแล้ว
เราจะมีเราจะมี
มาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เห็นไหม
แล้ว
มาแล้
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ว
ยายไปเอายาถ่ายพยาธิให้
ครับ
ว้ายมอคค่า
ดีค่ะปู
คาปู
โต๊ะไว้ในนี้ลูก
ร้องทำไมอ่ะ ตื่นเต้นเหรอ อ่าโต๊ะใส่ไปเลย
คาปูรักมาก
เออ เอาของเล่นให้น้องสิ
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่นานะคาปู
เอาของเล่นให้น้องกัด
อันนี้ของนาย อันนี้ของโมค่านะ แบ่งกันเล่นนะ บ้านมา ก็เดี๋ยวเราวับไปที่บ้านเลยนะ
มอคค่าดูสิ ดูสิมอคค่าเล่นกับเต๋ใหญ่เลย โอ้โห โอ้โหมอคค่ารักเต๋แล้วใช่ไหม
มันไม่ห้ามกัด
มอคค่ารักเต๋แล้วใช่ไหม
มันกัด
หนูอย่าเอามือไปให้มันกัดมือสิลูก มันเลียเหรอลูก
ปกติมันจะเลีย มันชอบเลียมือ
มันชอบเลียมือหนูเหรอ มอ คค่าจะไปไหน
How do you say? I got the man, I live all the way.
เป็นไงคะ
โอเควันนี้สนุกมากเลยครับ
One day with คาปูและมอคค่า
ได้ครับเออตลอดเวลาครับ
เดี๋ยวถ้านานะกับกูมานะ
นี้เราได้บทเรียนว่าอะไรลูก
เราได้บทเรียนว่าต้องพามันออกไปนานๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแปรดในบ้าน
เต็มเต็มนั่งเออให้มันนั่งบนตักหนู
แล้วเราก็ต้องเสียเวลาเก็บ
ก็คือเราต้องพามันออกไป ใช่ไหม
กินเยอะแรง
อื้อฉี่ แต่ว่า
คาปู ชอบหลับคนค่ะ
นางมีความท้องเสียนิดนึง
นะครับ แล้วก็อ้วกไปด้วยนะครับ
แล้วก็อ้วกด้วยวันนี้ แล้วก็นอนเยอะใช่ไหม ลูกหมานอนเก่งใช่ไหม โดยรวมแล้วเป็นยังไงมั่ง
แต่ไม่ชอบตรงที่ว่าแบบทำไมทุกคนต้องมาลุมคาปูด้วย
รวม ทำไมทุกคนต้องรุมอะลูก ได้คำตอบว่ายังไง ทำไมทุกคนต้องรุม
และคำตอบก็คือว่า
เพราะว่ามันเป็นลูกหมา ก็เลย
ใช่ มันน่ารัก
ตอบว่ามันนิสมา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 บอกว่าหมามันนิสัยเหมือนหมา
ถ้ามัน
อืม
แล้วโตก็ทำท่าทางคนจับหมา อืม คนจับหมา
คนเข้าหาหมา นี่คนเข้าหาหมา
หมามันชอบคนนิ่งๆ มันไม่ชอบคนตื่นเต้น
มันชอบคนตื่นเต้นมันไม่ชอบคนนิ่ง
เพราะถ้าคนตื่นเต้นมันก็จะตื่นเต้นแต่ว่าเด็กกับคนทุกคนก็ชอบลูกหมาทั้งนั้นนะลูก
คนนี้ชาติตื่นเต้นมากเลยตอนจับอะ
ๆเออครับหางม้วนแล้วหางม้วนแล้ว
เพราะว่าลูกหมามันน่ารัก วันนี้เราจะยังไม่ให้อาหารมันเนาะ เพราะว่าเหมือนมันท้องไม่ค่อยดี
แต่เดี๋ยวเราค่อยให้พรุ่งนี้
เราจะค่อยให้พรุ่งนี้
ใช่แล้วเราจะให้มันบ้าน
ตอนเช้า
โอ้ย
กินน้ำอิ่มยัง
อิ่มยัง
คาปูกินน้ำอีกไหม
กูยังไม่อิ่ม เอออิ่มแล้ว
โอเค อิ่มแล้ว
ไม่เอาไม่อิ่ม
เดินเล่นกับใครครับ
มอนเต้สุดกากครับ
มอโต้สุกะครับ
ร้อนมาก
เหนื่อยยัง
ลองดูมันวิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนถ่ายตากล้อง ที่ทำให้คนเมาครับ ที่ทำให้คนเมาครับ
มอคค่าเหนื่อย เก่งมาก มอคค่าเก่งมาก มอคค่าเก่งมากคาปูเก่งมากคาปูเก่งมาก เหนื่อย เหนื่อยแล้ว กินน้ำอีกแล้ว
มันก็จะ
เด็กต้องให้เขาพร้อมนะลูก เดี๋ยวคาปูจะ เดี๋ยวคาปูเขาจะ encourage ให้ ให้มอคค่าวิ่งเอง มอคค่าเก่งมาก มอคค่า